ต่อไปขอเชิญท่านชาญวิทย์ผลชีวิน ด้วย ท่านชาญวิทย์ผลชีวินได้มีหนังสือขออนุญาตฉาย PowerPoint เพื่อประกอบการอภิปรายแสดงข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อการปฏิรูปประเทศ และการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อประโยชน์ในการพิจารณาผมอนุญาตตามข้อบังคับข้อ ห้าสิบห้า นะครับ ขอเชิญท่าน ชาญวิทย์ผลชีวินครับ
เรียนท่านประธาน และสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพอย่างสูงครับ ชาญวิทย์ผลชีวินสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตอภิปรายยุทธศาสตร์ชาติ ด้านที่สามนะครับด้านการพัฒนาแล้วก็เสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ซึ่ง บังเอิญผมเป็นกรรมการและเลขานุการอยู่คณะนี้ด้วยที่ ได้ช่วยกันจัดทำร่างยุทธศาสตร์ชาติด้านนี้ขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ คณะทำงานนะครับที่ได้จัดทำเอกสารประกอบการพิจารณาญัตติเปิดอภิปราย เพื่อรับฟัง ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ต่อการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมต้องชื่นชมครับเพราะว่าท่านทำสรุปออกมาเนี่ยค่อนข้างจะ ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ ผมไปทำอยู่ปีกว่าๆนะครับแล้วก็นำเสนอ เอ่อในการรับฟังความคิดเห็นทั่วประเทศ นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยได้ประเด็นออกมาค่อนข้างจะชัดเจน นะครับแล้วก็มีการยุบรวม หลายครั้งปรับปรุงหลายครั้งจนกระทั่ง ท่านยังสามารถสรุปออกมาได้อย่างอย่างค่อนข้างจะดีแล้วก็ชัดเจนนะครับ แต่ก็ยังมีประเด็นที่ผมอยากจะฝากไว้แล้วก็เป็นข้อเสนอแนะนะครับว่า สิ่งที่ เรากำลังจะทำนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลก นะครับแล้วก็ ทรัพยากรที่สำคัญที่ทั่วโลก ให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือ การพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์หรือการพัฒนาคนนั่นเองนะครับ ผมจะขออนุญาตเกริ่นนำสั้นๆเพื่อให้เห็นภาพรวมของยุทธศาสตร์ชาติด้านนี้นะครับในด้านของการ พัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์นะครับ มีเป้าหมายหลักอยู่สองอย่าง นะครับเป้าหมายหลักที่หนึ่งนะครับที่เป็นหลักสำคัญเลยก็คือทำยังไงให้คนไทยเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ พร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเน้นเลยนะฮะต้องในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดด้วยเพราะนั้นในช่วง ยี่สิบปีหรือยุทธศาสตร์ชาติหรือห้าปีที่เราก็ยังจะเร่งรัดเนี่ยนะครับทำยังไงให้คนไทยเป็นคนดี คนเก่งและก็มีคุณภาพพร้อมสำหรับในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด เป้าหมายหลักที่สองนะครับสังคมไทยมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อและสนับสนุนต่อการพัฒนา ตลอดช่วงชีวิตพัฒนาคนนะครับตลอดช่วงชีวิตเลย อันนี้คือเป้าหมายหลัก ใหญ่ๆเลย ทีนี้ถ้ามีเป้าหมายหลักแล้วเราอะไรเป็นตัวชี้วัดครับกำหนดตัวชี้วัดไว้สามตัวหรือสามประเด็น สั้นๆนะครับ การพัฒนาคุณภาพชีวิต นะครับสุขภาวะ และความเป็นอยู่ของคนไทยให้ดีขึ้นหรือดีที่สุดนะครับประเด็นที่สองนะครับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต และ ตัวชี้วัดสุดท้ายการพัฒนาสังคมและก็ครอบครัวไทย นะครับอันนี้คือตัวชี้วัดที่เราคิดว่าน่าจะเป็น สิ่งที่บอกได้ว่าคนไทยได้พัฒนา แล้วก็มั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะครับ เป้าหมายคนไทยในอนาคตจะต้องมีความพร้อมทั้งด้านร่างกาย จิตใจสติปัญญา มีพัฒนาการที่รอบด้าน มีสุขภาวะที่ดีทุกช่วงวัย เน้นนะครับมีจิตสาธารณะ รับผิดชอบต่อสังคม และผู้อื่น มัธยัสถ์อดออม โอบอ้อมอารี มีวินัยนะครับ รักษาศีลธรรม และเป็นพลเมืองดีของชาติ มีหลักคิดที่ถูกต้อง มีทักษะ ที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษและภาษาที่สามนะอันนี้เน้นภาษาที่สาม และสิ่งที่ต้องไม่ลืมเลยคืออนุรักษ์ ภาษาท้องถิ่นครับ มีนิสัยการรักการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงชีวิต เป็นคนไทยที่มีทักษะสูง เป็นนักนวัตกร เป็นนักคิด ผู้ประกอบการ อันนี้เน้นเช่นเดียวกันนะครับเกษตรกรยุคใหม่ และอื่นๆโดยมีสัมมาชีพตามความถนัดของตัวเองอันนี้เน้นก็คือพหุปัญญานะครับเดี๋ยวผมคงจะเน้นต่อไปนะครับในประเด็นที่ จะฝากคณะทำงานนะครับ เพราะนั้นเราจะทำยังไงให้คนไทยเป็นไปตามเป้าหมาย ที่เรากำหนดไว้ นะครับ คณะทำงานก็ได้จัดทำยุทธศาสตร์ย่อยไว้ทั้งหมดเจ็ดประเด็น นะครับ ขอเป็นสไลด์ที่สองเลยครับ มันจะความคิดรวบยอดเจ็ดประเด็นนี้นะครับ ในการพัฒนา เสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์บังเอิญไปมีความเชื่อมโยงกับแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านอื่นๆอีก นะครับเพราะนั้นจากเจ็ด ประเด็นย่อยโทษครับเจ็ดประเด็นใหญ่นะครับถูกยุบรวมให้เหลือหกประเด็นเพราะว่า ไปควบรวมกับ หรือเชื่อมโยงกับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านอื่นๆนะครับเพราะนั้นในหกประเด็นนี้ผมจะขอลง ในรายละเอียดนิดนึงนะครับแล้วก็เพิ่มเติมประเด็นต่างๆ บางประเด็นนะครับจะตรงกับ เมื่อสักครู่นี้ ท่านผู้อภิปรายได้อภิปรายไปแล้วนะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งเลย ภายใต้ ยุทธศาสตร์ชาตินะประเด็นที่หนึ่งเลยก็คือการปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรม อย่างที่ท่านพลตำรวจโทสาธิตสาธิตมหาถาวรพูดเมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการที่เราจะปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรมของคนไทยไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับและในการปรับเปลี่ยนค่านิยมนั้นยังมีประเด็นย่อยอยู่อีกสี่ประเด็นในยุทธศาสตร์นี้ ในประเด็นหลักนี้นะครับซึ่งเราจะเรียกว่าประเด็นหรือจะเป็นยุทธศาสตร์ย่อยหรือเป็นแผนแม่บท ผมเชื่อว่าเราก็ยังงงๆกันอยู่ นะครับแต่หลักคิดง่ายๆครับถ้าเราคิดให้ดีแล้ว ประเด็นการปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรมเนี่ย ถ้าเราสามารถ สื่อสารให้กับคนไทยทั้งประเทศได้ ว่าณวันนี้ เรากำลังจะปรับเปลี่ยนค่านิยม คนไทยให้เป็นคนดีก่อนคนเก่งหรือ มีทักษะ ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ประเด็นที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ การสื่อสารครับ การประชาสัมพันธ์ครับ บังเอิญได้มีโอกาสร่วมกับคณะวิสามัญ นะครับในการสร้างคนดีคนเก่งตอนนี้เราเติมคำว่าคนกล้าเข้าไปด้วยนะครับ ทำยังไงให้คนไทยในอนาคต เป็นทั้งคนดีคนเก่งแล้วก็คนกล้า ในบริบทที่ คณะทำงานได้ถกเถียงกัน ในมิติของ คนดีกับคนเก่งเราควรจะใช้บริบทไหนก่อน นะครับคณะทำงานในที่ประชุมส่วนใหญ่ เห็นพ้องต้องกันเลยครับว่า คนหรือมนุษย์ ทำยังไงต้องเป็นคนดีก่อนเก่งมาทีหลังได้สร้างได้ สอนได้ นะครับเรียนรู้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้เนี่ยทำยังไงที่จะทำให้ ประเด็นคนไทยทั้งประเทศในอนาคต หรือปัจจุบัน นะครับ ก้าวไปเป็นคนดีเป็นคนเก่ง และเติมคำว่าคนกล้าต่อไปด้วยในอนาคตนะครับ เพราะนั้นประเด็นย่อยประเด็นหนึ่งในการปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรมเนี่ยจะมีอยู่การพัฒนาสื่อสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการรับรู้และมีส่วนร่วมของประชาชน ควบคู่กับการพัฒนาระบบเฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัย โดยการสื่อสารออนไลน์เฉพาะการสื่อสารออนไลน์ที่มีอยู่จำนวนมากซึ่งตอนนี้อย่างที่ ท่านพลตำรวจโทสานิตขออนุญาตเอ่ยนามนะครับที่พูดไปแล้วพวก fake news ทั้งหลาย แล้วก็เราจะได้รับ ฟัง บ่อยมากว่าถ้าข่าวร้ายเนี่ยลงฟรี ข่าวดีเสียตังค์ นะครับเราจะปรับเปลี่ยนค่านิยมยังไงครับให้การสื่อสาร นะครับทั้ง จะออนไลน์ทางทีวีนะครับจะ on air จะ on paper หรือ วิทยุ นะครับหรือทาง ใดก็แล้วแต่เป็นข่าวดีมากกว่าข่าวร้ายฮะ เราจะเห็นเลยในบริบท ของคนไทยสังคมไทยชอบบริโภคข่าวสารทางลบมากกว่า นะครับถ้าเราปรับเปลี่ยนได้อันนี้คือเป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองพัฒนาการศักยภาพตลอดช่วงชีวิต ขอเป็นสไลด์สรุปเลยก็ได้ครับสไลด์ที่สามนะครับ การพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิตนั้น มีประเด็นย่อยแยกออกไปอีกถึงแปดประเด็น นะครับเราจะพัฒนาคน อย่างไรให้ได้ตลอดช่วงชีวิต ปัจจุบันสถานการณ์เปลี่ยนฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เพราะฉะนั้น การพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิตเนี่ย สิ่งที่เราอยากเห็นที่สุด คนเราจะพัฒนาทักษะ ชีวิตของตัวเองได้อย่างไง นะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตอดีตก็คงเป็นส่วนที่เราจะต้องเรียนรู้เท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตที่จะนำเสนอ ไปพร้อมๆกับการอภิปรายไปด้วยนะครับ ผมแยกออกเป็นสามส่วนครับ นะครับการพัฒนาศักยภาพตลอดช่วงชีวิตทำยังไงจะมีทักษะอาชีพครับ เพราะในตลอดช่วงชีวิตของเรายังไงเราจะเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกหรือ เรียนทางด้านวิชาชีพหรือเรียนทางด้านเรียนรู้ทางด้านไหนก็แล้วแต่ สิ่งสำคัญที่สุดเราเรียนไปเพื่ออะไรครับ ก็คือเพื่อประกอบอาชีพครับ เพราะฉะนั้นณวันนี้เราทำยังไงจะมีทักษะอาชีพก่อน นะครับ ปริญญาตรีปริญญาประกาศนียบัตรสำคัญไหมสำคัญครับ แต่ถ้าเรามีปริญญาวิชาชีพด้วยสำคัญกว่าไหมครับ อันที่สองก็คือทักษะชีวิตครับ มีทักษะ อาชีพแล้วต้องมีทักษะชีวิต การเรียนรู้เอาตัวรอดยิ่งสถานการณ์โควิดเนี่ย นะครับ เราจะ อยู่กับมันอย่างไร จะทำอย่างไรจะรักษาตัวให้รอดอย่างไร อันนี้ฮะก็คือทักษะชีวิตครับเด็ก เยาวชนประชาชน ผู้สูงวัยและแม้กระทั่งผู้พิการนะครับ แล้วก็กลุ่มคนพิเศษ จะอยู่อย่างไรจะมีทักษะชีวิตอย่างไร นะครับ ทักษะที่สามครับก็คือทักษะ คุณธรรมจริยธรรมกลับมาสู่ความดีครับ เพราะฉะนั้นในการพัฒนาคนตลอดศักยภาพคนช่วงชีวิตเนี่ยถ้าเราใส่ทักษะสามตัวเพิ่มเข้าไป หนึ่งทักษะอาชีพ สองทักษะชีวิต สามทักษะคุณธรรมจริยธรรมครับ แล้วสิ่งที่เราได้ไปดูงาน ไปเรียนรู้ นะครับสิ่งที่เราเห็น แล้วเราชื่นชมมากๆหลายๆโรงเรียน หลายๆระดับอุดมศึกษาหลายๆปราชญ์ชาวบ้านนะครับใช้ ศาสตร์พระราชาครับ บางโรงเรียนระดับแค่มัธยมเองครับใช้การเรียนรู้ การเรียนการสอนแบบ Active Learning ใช้ศาสตร์พระราชาเป็นหลักครับ เขาไม่ เคยพูดถึงการสอบ Entrance การสอบ ที่เรากำลังให้เด็กวัดแต่ ไอ คิว อย่างเดียว นะครับไม่ได้วัดทักษะอาชีพ ไม่ได้ไม่ค่อยได้วัดทักษะคุณธรรมจริยธรรมเลยครับ นะครับเพราะนั้นนี่สิ่งหนึ่ง หลายโรงเรียนที่เราไปดู นะครับเด็กๆเริ่มมีอาชีพในการทำงาน เด็กๆเริ่มมีทักษะ ชีวิตเด็กๆเริ่มมีทักษะคุณธรรมจริยธรรมโดยใช้หลักของศาสตร์พระราชาหลักการทรงงาน นะครับ ประเด็นต่อมาครับ ประเด็นการพัฒนาการเรียนรู้ นะครับ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญที่เราจะต้องรองรับในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด ที่ได้พูดถึงไปแล้วด้วยส่วนหนึ่งนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการพัฒนาครูอาจารย์ นะครับแล้วยิ่ง อยู่ในช่วงของโควิด หลายๆกรรมาธิการนะครับทั้งอุดมศึกษาทั้งการศึกษาก็เป็นห่วงเป็นใย นะครับในการเรียนการสอนของ ครูอาจารย์แล้วก็นักเรียน นะครับถ้าเป็นมิติที่เราได้พูดคุยกันในกรรมาธิการ น่าจะให้ สิทธิน่าจะให้อำนาจน่าจะให้บริบทของ เอ่อพื้นที่นั้นๆได้จัดการเรียนการสอน โดยที่เป็นอิสระแต่หลักและนโยบาย ขึ้นอยู่กับกระทรวงครับ ผมกำลังจะลงพื้นที่แล้วก็ได้สอบถามที่ เกาะสีชัง ซึ่งเป็นตอนนี้เป็นอำเภอและเป็นอำเภอเล็กๆก็เกือบจะเป็นบ้านเกิดของผมเอง นะครับผมอยู่ฝั่งตรงข้าม ใน ช่วงที่โควิดระบาด เขาไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดเลยแม้แต่คนเดียวตั้งแต่วันแรกจนกระทั่ง ทุกวันนี้เปิดเกาะแล้ว เพราะฉะนั้นในบริบทหลายๆบริบททั้งการเรียนการสอน น่าจะให้เขาเปิดการเรียนการสอนได้ไม่จำเป็นต้องเป็นหนึ่งกรกฎาคมอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้ว นะบริบทของแต่ละที่แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอเขาไม่มีเลยครับตอนนี้ห่วงที่สุด สมาชิกวุฒิสภาภาคตะวันออกสมาชิกวุฒิสภา ที่เกิดที่ชลบุรี กำลังจะลงไปเยี่ยมเขาครับ เขากลับเป็นห่วงพวกเราครับว่าจะเอาเชื้อไปติดเขาครับ นะครับเพราะนั้นนี่คือบริบทที่คิดว่าถ้าพัฒนาการเรียนรู้เนี่ยสามารถ ถ่ายกระจายอำนาจไปให้กับโรงเรียน อำเภอตำบลหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบนั้นๆได้ออกแบบเอง ผมเชื่อว่าการเรียนการสอนและการพัฒนาการเรียนรู้เนี่ยน่าจะไปได้ดีแล้วก็สิ่งหนึ่งซึ่งจะต้องนำมาใช้ก็คือการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ นะครับประเด็นต่อมาครับงานวิจัยและ นวัตกรรม ตัวนี้ที่ผมอยากเพิ่มแล้วก็ให้เห็นชัดที่สุดเลย ในนี้แยกเป็น นวัตกรรมด้านเศรษฐกิจนะครับวิจัยนวัตกรรมด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อม ด้านความรู้พื้นฐานแล้วก็นวัตกรรมต่างๆ สิ่งที่ผมยังไม่เห็นครับ นวัตกรรมทางด้านการกีฬาครับ ท่านเชื่อไหมครับ แค่มวยไทยของเรา มูลค่าทางเศรษฐกิจ เป็นพันๆล้านเป็นหมื่นๆล้าน เรามีค่ายมวยไทยอยู่ทั่วโลกประมาณ สองหมื่น กว่าค่ายครับ ขายเวทีมวยไทยอย่างเดียว นวมครับชุดแข่งขันกระสอบ ระฆัง อุปกรณ์ทุกชนิดครับเกี่ยวกับมวยไทย มูลค่า เป็นเป็นหมื่นล้านครับ ธุรกิจที่จัดมวยไทยภายในประเทศตอนนี้ดูครับเสาร์หรืออาทิตย์นะครับเกือบทุกช่องครับ เรียนได้เลยครับว่ามีถ่ายทอดสดมวยไทยนะครับ ถึงแม้จะเป็นช่วงโควิด นะครับแล้วก็เป็นแหล่งส่วนหนึ่งที่พวกเราทราบว่าเป็นแหล่งขยาย นะครับการเผยแพร่ ใหญ่ที่สุด นะครับแต่ผ่านไปแล้วครับ และประเทศไทยก็ขึ้นมาอยู่อันดับสองของโลกอันดับหนึ่งของเอเชีย ที่ควบคุมดูแลพยาบาลรักษาได้อย่างดีมากๆนะครับเพราะนั้นทำยังไง ที่จะให้นวัตกรรมตรงนี้เนี่ย นะครับโดยเฉพาะนวัตกรรมวิจัยทางด้านการกีฬา หลักโภชนาการครับ ถ้าเราทำวิจัยทางด้านโภชนาการได้ โดยเฉพาะด้านการกีฬานะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนักโภชนาการ ฟุตบอลครับ นักโภชนาการมวยไทยครับ เพราะนั้นนักฟุตบอลกับนักมวย ทานอาหารต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ ต่างกันโดยสิ้นเชิง ด้านฟิตเนสครับ ฟิตเนสกันคนละทางเลยครับระหว่างมวยไทยกับ ฟุตบอลผมขออนุญาตยกตัวอย่างสองชนิดพอนะครับเพื่อเห็นภาพชัดเจน นะฮะเพราะนั้นสิ่งที่อยากจะเพิ่ม และเสนอแนะ คณะทำงานหรือคณะที่สรุปรายงาน อยากจะเพิ่มเติมเรื่องของวิจัยและวัฒนธรรมทางด้านการกีฬานะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนี่ผมมีเยอะนะครับ หกเจ็ด แขนงแม้กระทั่ง การทำ วิจัยหรือนวัตกรรมทางด้าน อุปกรณ์ทางการกีฬานะครับ ช่วงโควิด อุปกรณ์ออกกำลังกายในบ้านขายดี ขึ้นมาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในวิกฤตก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน นะครับ ประเด็นรองสุดท้ายครับ ประเด็นเสริมสร้างให้คนไทยมีสุขภาวะที่ดี ตัวนี้แหละครับ ในหกด้าน ในหกประเด็นที่เร่งรัดที่จะให้รัฐดำเนินการ ผมว่าหลังจากโควิดเนี่ย ประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็น priority แรก หรือลำดับแรกๆเลยครับทำยังไงให้คนไทยมีสุขภาวะที่ดี ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับสองอย่าง อารมณ์สังคมสติปัญญาจะตามมาเอง นะครับเพราะนั้นเน้นทำอย่างไรให้คนไทย มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในการออกกำลังกาย เล่นกีฬา และนันทนาการนะครับ นันทนาการเป็นอีกศาสตร์หนึ่งซึ่งมี แผนแม่บท และก็มีพระราชบัญญัติออกมาเป็นฉบับที่สามแล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้นต้องเน้น กีฬาการออกกำลังกายและนันทนาการนะครับ เพราะไม่งั้นแล้วเครียด หาทางออกไม่ได้ ฆ่าตัวตายกันเยอะ แล้วตอนนี้ส่วนใหญ่โยนให้โรคอะไรครับ โรคซึมเศร้าครับ นะครับเพราะนั้นประเด็นนี้สุขภาวะที่ดีเนี่ยผมอยากให้เน้น ไม่ใช่รักษาครับ ใช้การป้องกัน มันมีอยู่หนึ่งโครงการที่หายไป นะครับฝากเป็นประเด็นไว้ด้วยนะครับผมใช้คำว่าสามสิบบาทป้องกันทุกโรคครับ ไม่ใช่สามสิบบาทรักษาทุกโรค หมายถึงอะไรครับถ้าชุมชนตำบลอำเภอ มีอุปกรณ์ธนาคารกีฬาอะไรเกิดขึ้นครับ ตอนนี้สนามกีฬาลานกีฬามีอยู่ทั่วไปมีอยู่เยอะมากแต่เด็กๆประชาชน ขาดอุปกรณ์กีฬาในการออกกำลังกายครับ นะครับถ้าจัด งบประมาณลงไปได้อุปกรณ์ที่เราสำรวจไว้สมัยที่ อยู่กรมพละศึกษานะครับมีห้าชนิดกีฬาครับ ถ้าสามารถเป็นธนาคารอุปกรณ์กีฬาได้อันนี้จะ เป็นสิ่งที่สุดยอดให้เขามาเบิกไปแล้วก็เอาไปฝึกแล้วเอากลับมาครับแล้วก็มีเครื่องทดสอบ สมรรถภาพร่างกายว่าเขาไปฝึกซ้อมสมรรถภาพเขาดีขึ้นมามากไหมทั้งระบบไหลเวียนโลหิตระบบกล้ามเนื้อระบบหายใจทั้งระบบครับทั้งหมดครับ ประเด็นสุดท้ายครับ ประเด็นเรื่องของศักยภาพทางด้านการกีฬา นะครับ ประเด็นเหล่านี้เนี่ย กีฬามีมิติอยู่ทั้งกีฬาเพื่อสุขภาพพลานามัย กีฬาเพื่อความเป็นเลิศ กีฬาเพื่ออาชีพ และก็อุตสาหกรรมการกีฬาครับซึ่งเป็นมิติทางด้านเศรษฐกิจ และยังมีสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการคืออะไรครับมิติทางด้านบุคลากรทางการกีฬา ที่ผมบอกครับว่า นวัตกรรมตัวใหม่ ของมหาลัย ของมหาวิทยาลัย ช่วงนี้ผมได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในกรรมาธิการ อุดมศึกษาครับ ผมก็ได้คุยกับทางคณะ กรรมาธิการว่านวัตกรรมตัวใหม่ของอุดมศึกษา น่าจะมีประกาศนียบัตรวิชาชีพครับ นักศึกษาไม่จำเป็นจะต้องจบปริญญาตรีเสมอไปผมยกตัวอย่างเลยครับศาสตร์ทางด้านกีฬาครับโดยเฉพาะฟุตบอล นะครับผมอยากยกตัวอย่าง ถ้านักศึกษาคนนั้นเรียนไปถึงแค่ปีสองปีสาม ปรากฏว่าเขาสอบผู้ตัดสินหรือสอบเป็นโค้ช ของสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือสมาคมฟุตบอลได้ นะครับเขาจะมีรายได้ตัดสินนะครับเฉพาะผู้ตัดสินนะครับแมตช์หนึ่งประมาณหมื่นกว่าบาทครับ แล้วในหนึ่งเดือนสี่สัปดาห์เนี่ยเขาตัดสินสี่ครั้ง เขาจะมีรายได้ประมาณ สี่หมื่น บาท ถ้าเป็นผู้ฝึกสอนที่จบระดับ A License ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถที่จะทำสัญญา กับสโมสรกีฬาฟุตบอลนั้นๆเรามีตะกร้ออาชีพเรามีวอลเลย์บอลอาชีพเรามีอีกหลายๆชนิดกีฬาที่เป็นอาชีพ แล้วเรายังมีวิชาชีพอื่นๆอีกที่ไม่ใช่กีฬานะครับที่มีประกาศนียบัตรวิชาชีพ ผมเข้าไปนั่งฟัง อนุกรรมาธิการอาชีวะครับ ผมก็เพิ่งทราบครับว่าเด็กที่จบอาชีวะ ปวสหรือแม้กระทั่งปริญญาตรีนะครับ ทางไฟฟ้า จะไปเดินสายไฟไม่ได้นะครับ ผิดกฎหมายทันทีเลย ถ้าไม่มีประกาศนียบัตรวิชาชีพทางด้าน เดินสายไฟจากผมเรียกไม่ถูกนะครับต้องขออนุญาตสั้นๆว่า ต้องได้รับอนุญาตจากกรมแรงงานครับ ถึงจะไปประกอบวิชาชีพนี้ได้ทั้งที่จบปริญญาตรีนะครับ นี่แหละครับผมถึงอยากให้เห็นนวัตกรรมตัวใหม่ว่าถ้าสามารถ เปลี่ยนแปลงวิธีคิดในระดับอุดมศึกษาแล้วก็ใช้อาชีพเป็นหลัก นะครับจะเห็นเลยว่าเบอร์ต้นๆของโลก ที่ไม่เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลกเรียนไปเรียนไปเห็นแล้วว่าเหมือนกับไม่มีคุณค่าครับ ไม่ได้ความรู้เท่าอีกคนออกมาแล้วประกอบอาชีพ ประสบความสำเร็จในระดับโลกเยอะมาก นะครับ ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งครับ ที่จะเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ นะครับ เราได้เห็น ผู้ที่มีความรู้ความสามารถในระดับวิชาการ เป็นที่ยอมรับ มีตำแหน่งถึงศาสตราจารย์ มีตำแหน่งถึงรองศาสตราจารย์มีตำแหน่งถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นที่ยอมรับและส่วนใหญ่เรียนเก่งแล้วก็ได้รับ ปริญญากิตติมศักดิ์ก็ดีหรือเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สอง สามก็ดีนะครับ แต่ทีนี้อีกมิติหนึ่งละครับ มิติทางวิชาชีพด้านอื่นๆที่เป็นที่ประจักษ์ ผลงานเป็นที่ประจักษ์เลย นะครับเราจะเห็นเลยครับว่า ผมยกตัวอย่างก็อดยกตัวอย่างกรณีของกีฬาไม่ได้
ท่านท่านครับเกินไปสิบนาทีแล้วครับ
ครับขออนุญาตสุดท้ายครับกำลังจะจบแล้วครับ มิติของทางด้านกีฬาท่านจะเห็นเลยฮะเขาทรายกาเล็กซี่ เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย อันนี้ฮะผลงานทางวิชาการไม่มีทางครับ จะให้เขาทรายมาเขียนเพื่อจะให้ศาสตราจารย์ยากมาก ทำอย่างไรครับ ท่านเฉลิมชัยที่สร้างวัดร่องขุ่น เห็นไหมฮะเป็นศิลปะอันดับหนึ่งของต้นๆของโลกก็ว่าได้ใช่ท่านมาเขียน เป็นวิชาการก็คงไม่ได้ นะครับเพราะนั้นจะมีมิติทางด้านปฏิบัติการครับที่มี ผลงานเด่นชัด แล้วก็เป็นที่ประจักษ์เราน่าจะออกแบบอีกแบบหนึ่ง นะครับเพราะนั้น ต้องขอบคุณคณะทำงานนะครับที่ สรุป งานมาค่อนข้างจะดีมากๆนะครับแต่ผมมีประเด็นอย่างที่กราบเรียนไปแล้วว่า เพิ่มเติมนะครับเพื่อจะให้ สมบูรณ์แบบเพิ่มขึ้น แล้วก็สุดท้ายจริงๆครับมิติของการสร้างคนสร้างมนุษย์ นะครับสิ่งที่ผมพูดตลอดเลย การสร้างคนผิด การสร้างมนุษย์ผิด เราทุบทิ้งไม่ได้นะครับ ยืนยันนะครับว่าเราทุบทิ้งไม่ได้ แล้วคนผิดๆเหล่านั้นไปสร้างคนต่อครับ อันนี้น่ากลัวครับสังคมไทยกำลังเกิดมิติแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากข้อคิดไว้ว่าเราต้องสร้างคนดีก่อน คนเก่ง แล้วก็คนกล้าครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับท่านชาญวิทย์ผลชีวิน